ตกพำพำ แม่ดำกลางล่ม แกเดินก้มก้ม อยู่ข้างกำแพงปะเดี๋ยวแดดออกแกบอกพ่อแดง ฉันไม่
มีแรงพุกล่มให้พี่
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆเด็กๆจ๋า เวลาสวัสดีให้เด็กๆเอาเท้าชิดกันครูอ้วนเห็นมีอยู่คนหนึ่งหวัดดีสวยมากเลยเอาพนมมือเป็นบัวตูมค่ะแล้วก้มหัวลง สวัสดีค่ะผู้หญิงนะคะผู้ชายก็สวัสดีครับ เยี่ยมมากสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องมาใหม่สองคนนี้เด็กๆต้องคอยดูแลน้องนะคะ ตบมือหนึ่งครั้ง เยี่ยมมากตบตักหนึ่งครั้ง ตบบ่าหนึ่งครั้ง เด็กๆจ๋า คำสั่งครูอ้วนให้ตบมือกี่ครั้งคะ ครั้งเดียวเอาใหม่ค่ะตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง เยี่ยมมากตบตักหนึ่งครั้ง ตบบ่าหนึ่งครั้ง ขอโทษทีครูต้องบอกว่าแตะบ่าหนึ่งครั้งแตะบ่าหนึ่งครั้ง ตบตักหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง ตบหนึ่งเลขอะไรคะเด็กๆเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
ตบมือหนึ่งครั้งเลขอะไรคะไมเนอร์
เลขหนึ่ง
เยี่ยมมากครูจะถามทีละคนนะคะตบมือหนึ่งครั้งเลขอะไรคะ
เลขหนึ่ง
ตบมือหนึ่งครั้งเลขอะไรคะเยี่ยมมากตบมือหนึ่งครั้งเลขอะไรคะ
เลขหนึ่ง
ค่ะตบมือหนึ่งครั้งเลขอะไรคะ
เลขหนึ่ง
ค่ะตบมือหนึ่งครั้งเลขอะไรคะ
เลขหนึ่ง
เอานิ้วมาด้วยค่ะอันนี้มาชนกันเลขหนึ่งตบมือหนึ่งครั้งเลขอะไรคะ
เลขหนึ่ง
เยี่ยมมากตบมือหนึ่งครั้งเลขอะไรคะ เลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
มาบิ๊กไบค์ ตบมือหนึ่งครั้งเลขหนึ่ง เลขหนึ่งครับ เก่งมากอันนี้คือเลขหนึ่งทีนี้อันนี้คือครูอ้วนชูมากี่ครั้ง เลขสองเราต้องตบมือกี่ครั้งดีคะ
หนึ่งสอง
เอาตอบครูอ้วนก่อนตบมือกี่ครั้งดีคะ
สอง
สองครั้งอ่ะตบมือสองครั้งหนึ่งสองเยี่ยมมากตบตักสองครั้ง
หนึ่งสอง
แตะไหล่สองครั้ง
หนึ่งสอง
ทีนี้ครูอ้วนจะชูเลขสองนะคะ อันนี้เลขอะไรคะปิ้งเลขอะไรคะตอบครูอ้วนด้วยค่ะ เลขอะไรคะ เลขอะไรคะเลขสอง
เลขสอง
ปิ้งชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้วค่ะ ตบมือสองครั้งเลขอะไรคะ
เลขสอง
เยี่ยมมากค่ะตบมือสองครั้งเลขอะไรคะ
เลขสอง
เยี่ยมมากค่ะตบมือสองครั้งเลขอะไรคะ
เลขหนึ่ง
ตบมือสองครั้งเลขอะไรคะเลขสอง
เลขสอง
ตบมือสองครั้งเลขอะไรคะ
เลขสอง
แป้งฮะตบมือสองครั้งเลขอะไรคะ
เลขสอง
โอ้ ตบมือสองครั้งเลขอะไรคะ เอาเร็วเร็วเร็วเอาลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนเอาชูขึ้นมาสองนิ้ว สองนิ้วน้องยังไม่เป็นนะคะน้องเพิ่งมาใหม่ อ่ะชูมือขึ้นมาสองนิ้ว ตบมือสองครั้งเลขอะไรคะเลขสองบิ๊กไบค์มาลูกบิ๊กไบค์มา ตบมือสองครั้งเลขอะไรครับ <laughs> เลขสองของบิ๊กไบค์ชูขึ้นมาหมดเลยปิงอ้าวตบตักสองครั้ง
หนึ่งสอง
ตบมือสองครั้ง
หนึ่งสอง
แตะไหล่สองครั้ง
หนึ่งสอง
ฝนเมื่อกี้ฝนตกไปแล้วใช่ไหมคะมือของฉัน
นั้นแสนวิเศษ
มีฤทธิ์เดชแปลงกายตั้งหลายอย่างชูสองนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้างแล้วจะแปลงร่างเป็นเจ้ากระต่ายกระโดดยังไงคะเด็กๆกระโดดเลยค่ะกระโดดเลยค่ะ โดดตามจังหวะนะคะอันนี้จังหวะช้านะคะเด็กๆ จังหวะช้าจังหวะเร็วค่ะ